สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ มาให้ดูนะคะ ชุดนี้กว้าง เก้าจุดห้า นะคะ ออฟบวก ยี่สิบห้า นะคะ มาพร้อมยางนิโตะนะคะ สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด ปี สิบเจ็ด ค่ะ ชุดนี้ดอกยางหนาพอใช้งานนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางนิโตะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ อืม นี่ดอกยางประมาณนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ อืม จ้า
<laughs> คือหาเจ้าใหม่มันจะเป็นขี้กากไหม สีไม่สีไม่แจ่มมากนะแม่สีไม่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 เหมือนรุ้ง แต่ว่าดูยาวๆยิ่งกาก
ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ อ้าว ทำแพมทำอะไรเนี่ย <laughs> นี่ สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ใบพัดขอบ สิบแปด สวยๆ พร้อมยางนิโตะนะคะ นี่ ดอกหนาๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ค่ะ กระบะหกรูใส่ได้หมดยกเว้นนาวาร่านะคะ อืม นี่ นี่ ชุดนี้เป็น เวล ขอบ สิบแปด นะคะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแม่ค้า ตั้งอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่ ชุดนี้เป็นล้อเวลขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ เก้าครึ่ง สิบครึ่งนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมยาง สองห้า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  สิบแปด นะคะ ชุดนี้ ปีเท่าไหร่นะพ่อ ปี สิบเจ็ด ค่ะ ดอกยางหนาหนาพร้อมใช้งานเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ จ้า อืม นี่ค่ะ ชุดนี้ก็ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเวลหกรูขอบสิบแปดหรือจะเป็นใบพัดนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ
เด็กๆไม่ต้องกินนะคะเดี๋ยวอ้วนค่ะ อ้วนนะคะ
พ่อมีขนมปัง
น้ำปังไม่มีค่ะ
นี่ค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เดี๋ยวมีสินค้าใหม่ลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ ล้อมือสองราคาถูกนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ อ่า มีให้เลือกหลายชุดเหมือนเดิมนะคะ อ้าว <laughs> นี่เลยค่ะ รายละเอียดแต่ละตัวนะคะ แม่ค้าจะบอกอยู่ในคลิปด้านล่างนะคะ สามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะ อ่า ยางเปอร์เซ็นต์ยางใหม่นะคะ ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ